มาแล้วซีเตอร์สคริปตูมเข้าไปเกิดครับ แล้วระเบิดโอ้แต่ต่อยกันนะฮะระวังโดนรถเหยียบนะสองคนนี้แล้วตูมนะครับผมไม่ได้รับเงิน ห้าพัน แล้วโอ้มาตรงนี้โอ้
เฮ้ทุกคนพวกนายอยากจะเติมเงินเกม pubg mobile ได้ ยู ซี เยอะๆแต่ราคาถูกๆไหมไปเติมกันเลยที เติมไวเติมง่ายปลอดภัย P O W E R เพราะว่าเพเพเติมเงิน pubg mobile ได้เยอะราคาถูกเติมเลย
พอไม่มีปืนแล้วห้าว ห้าวกัน ห้าวกันครับ ลงมาที่บูธแคมป์นี่โอประมาณสักหกเจ็ดตี้ได้ครับ ดูจากจำนวนประชากรนี้ แล้วมีเสียงระเบิดเคลี้ยงมาแล้วซีเตอร์สคริปตูมเข้าไปเต็มเบ้าหน้า ต่อยซ้ำทันทีครับ ในโหมดระเบิดเวลาของเรา โอ้โหเรียบร้อยเลยตรงนี้ อืมแยบเข้าไปทีแล้วเอาโดนสวนกลับมาเหมือนกันแล้วยึกยักยึกยักกันอยู่ตรงนี้เอาดิเอาดิก็มาดิครับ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 แล้วเอายังไงหืออืมอืมแล้วฟาดไปทีแล้วเรียบร้อยโอ้ แล้วตีสิบบอกเอาดิ เอามาดิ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 เควียง เอาโอ้โอ้ดูดู โซโป มา อ่าแล้วตรงนี้มาดูทางด้านตีเก้าครับไล่ต่อที่ที่สิบห้าครับ ทางด้านของภูริภูริต่อยไปหนึ่งทีสองทีโดนสวนมากเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรพวกพวกเยอะกว่าพวกพวกเยอะกว่านิกกี้กระโดดจุกเข้าไปโอ้แล้วโดนต่อยดินดี นิกกี้กระโดดปีนออกไปนอกรั้วแล้วโดนต่อยหนึ่งที หนีจนสุดชีวิตนะครับชั่วโมงนี้ โอ้ แล้วมาส่งโค้ชเข้ามาแทนโค้ชบอกได้ได้ได้เดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวเคลียร์ให้อืมหา นิกกี้บอกขอฮิวแป๊บขอฮิวแป๊บอย่าเพิ่งไล่อย่าเพิ่งไล่แล้วก็โดดลงมาต่อยไปดิ ฮิวเขาต้น วันเสาร์เดี๋ยวมีอีกเอาตรงนี้แยบแยบไปทีแยบแยบอืมมิสเตอร์เคเค ชุบเพื่อนก่อนนะตีเก้าก็น้องเหมือนกันตีสิบเจ็ดขี่รถมาจะเหยียบทางด้านหมายเลขสิบห้าแล้วเครื่องระเบิดมาใครอยู่ตรงนี้โดนแน่ๆแล้วตูมเข้าไปที่ชิซุกะแล้วโอ้ยยูยูจะโดนด้วยไหมบอกไชิซุกะเข้าไปในบ้านแล้วเอ้าเลยดิฮะอาจจะโดนระเบิดจะเข้าไปแล้วไม่ได้ตรงนี้วุ่นวายกันเหลือเกินครับ แล้วระเบิดโอ้ภูรีโดนระเบิดเข้าไป แล้วจะตีสิบเจ็ดจะเอารถเหยียบซ้ำเข้าไป ทางด้านของไอซีโกด อยู่บนรถบักกี้ กำลังเอารถไล่เหยียบหัวทางด้านของหมายเลขสองแล้วโอ้โห หมายเลขสองบอกโอ้โหแยบไปทีแยบไปทีหือหือหือไปไหนแล้วอืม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  อืมบักบักบอกมาดิมาดิมาดิมัวแต่ต่อยกันนะฮะระวังโดนรถเหยียบนะสอง เครื่องระเบิดมาจากใครจากด้านของแชมป์โอ้ ระเบิดไปที่โกดอีกทีย้ำโอ้เรียบร้อย เค จี แล้วบัคน่าจะโดนตามตามกันไป ตีหนึ่งตัดสินใจเปลี่ยนแผนเอารถไล่บี้เลยดีกว่าเอารถไล่เหยียบเลยดีกว่าเอาชัวร์สุด มีรถมาเหยียบมาสิบหกก็บอกขอบใจมากที่ขับรถให้ขอเนียนไปด้วยแล้วกัน ตีห้างานเข้าเราเหลือกูคนเดียวที่ไม่มีรถขี่
กูขอโทษฮัลโหล ฮัลโหลกูขอโทษ
มีการขอโทษกันเกิดขึ้นครับ
เฮ้ยเพื่อน อย่าตามเลย
น่าจะ เคลื่องระเบิด น่าจะเคลื่องระเบิดแล้วไปโดนเพื่อนหรือยังไงอะแล้วขวามือของผมตรงนี้ก็ยังไฟกันอยู่นะตรงนี้ตีสี่ทางด้านบ๊อบไอโดนทางด้านของโฟกสองหนึ่งหนึ่งสอง ไล่แล้วอ๋อแล้วสู้กันนอกวงแล้วฉีกโอ้มีการฉีกหลอกโยกหลอกให้ตียี่สิบสี่หลุดเข้าไปนอกวงอืมสีเลือดฟรีๆเลยแม่แบบนี้โอ้ เอาเลยครับหยิบระเบิดมาแล้วครับนับหนึ่งสองสามมีการโยกหลบ
โยกซ้ายโยกขวาแล้วหันไปทางระเบิด
สวยงามครับช็อตนี้โฟกสองหนึ่งหนึ่งไปตายนอกวงไปตรงนี้มีเดือดแน่นะไปดูที่ตรงสะพานกันที่หนึ่งตรงนี้มีเผากันชุลมุนวุ่นวายครับมีเหตุชุลมุนเหตุผู้ชุมนุมครับประท้วงอะไรสักอย่างน่าจะประท้วงนะครับผมไม่ได้รับเงิน ห้าพัน แล้วโอ้มาตรงนี้โอ้ โดนระเบิดไปเต็มๆครับขี่รถมาแล้วเรียบร้อยหมดตีครับตีสิบเก้า อืม น่าจะโดนทางด้านคนนี้หรือเปล่านะโอ้โหอยู่บนสะพานแล้วเคลื่องระเบิดลงมาแล้วหมดเลยตรงนี้ โอ้โห อ้าวอ้าวมัวแต่มัวแต่มัวแต่ซ่อมรถ <laughs> มัวแต่ซ่อมรถสามล้ออยู่ครับไม่เห็นว่ามีหนึ่งตีครับมาประชิดตัวแล้ว <laughs> แล้วลงไปว่ายน้ำเล่นดีกว่าแล้วว่ายน้ำแล้วว่ายน้ำเหรอว่ายน้ำเหรอว่าย <laughs> ให้ลงไปในน้ำเลยถอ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 ย <laughs> เออลงไปในน้ำนี่ปลอดภัยปลอดภัยพวกเราปลอดภัยไหมกูปลอดภัยมันตามลงมาไม่ได้ไปปลอดภัยแล้วปลอดภัย เฮ้ยใครใครขี่รถปะใครขี่รถปะทางด้านของสแตมเพชรซีเค เออโอเคถ้าไม่มีคนใช้แล้วขอใช้แล้วกัน ไปเข้าวงไป ทางด้านบอร์เดอร์ดาวครับขี่รถมาแล้วขวามือผมมีคนโดนระเบิดไปอีกแล้วหนึ่ง ตีสิบสองครับมาเนียนอะไรอยู่ตรงนี้โดนโดน <laughs> ถวายแล้วครับถวายไปสองสามบอกอยากได้แล้วเอาไปอยากได้แล้วเอาไปอืมเสร็จตียี่สิบสามไป อืมตอนนี้นี่ต้องไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับรีบเข้าวัดกันแล้ว <laughs> ทุกคนนะต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นแล้วที่จะช่วยชีวิตได้นะชั่วโมงนี้ ทางด้านของดูรามะดูรามะเข้ามานะเข้ามาที่โบสถ์ตรงนี้ วิ่งออกไปแล้วดูเหมือนที่จะจบที่นึกว่าวงมันจะจบที่บรูนนะ ขยับฉีกออกไป ตรงเจดีตรงนี้เหมือนจะมีระเบิดแล้วนั่นไงนั่นไง ระเบิดบอกแล้วเอาไว้ใช้ตอนท้ายไว้ใช้ตอนท้ายได้ประโยชน์ ต้องโดนแน่นอน มันต้องมีคนโดนบ้างแล้ววะแล้วระวังรถเหยียบหัว ขวามือครับเสียงระเบิดดังตูมตามขึ้นมาสแตมครับน่าจะเคลื่อนระเบิดไปโดนสักหนึ่งตีเมื่อกี้ ตีที่ขี่รถก็ขี่ไป ขี่ไป โอ้แล้วใครไม่ได้อยู่บนรถเนี่ยอย่างโฟกสองหนึ่งหนึ่งสองนี่ก็ต้องโดนรถเหยียบไปเลยครับนี่ฮะไหนจะต้องระวังรถไหนจะต้องระวังระเบิดนะ นี่คือความท้าทายของโหมดนี้ฮะ โอ้แล้วตรงเจดีตรงนี้มีมวยเจดีมีมวยเจดีมีมวย นะด้านของซีเครตเอ็กต้องหนีจากการไล่ต่อยจากด้านของเบเบอะไรเนี่ย เบกูก้า เบลูก้าครับโฟกโดนรถเหยียบไปจบชีวิต เรียบร้อยแล้ววงดูเหมือนจะ วงจะมาทางนี้ฮะแล้วหมูผอมโดนรถเหยียบอยู่ตรงนี้ โรนิน จะพยายามขยี้พยายามบี้ ไม่น่าจะช่วยนะเพื่อนก็ไม่ช่วยได้เพื่อนก็ไม่สามารถช่วยได้แล้วตอนนี้ เอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนนะ ทางด้านของแชมป์ พยายามที่จะขึ้นไปบนรถนะ สักคันนะเพราะมันอันตรายเหลือเกินตอนนี้ขอขึ้นหน่อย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 เอาเราเลยเลย เลยไปอีกแชมป์อืมเอาเลยครับแล้วใครไม่ได้อยู่บนรถอาจจะโดนรถเหยียบได้ เอาเลยครับตรงนี้แล้วตูมแล้วโดนชนจนได้ครับเบกลูก้าโดนจากทางด้านของ เค วี จี รถชนไปเรียบร้อยอืมต้องหาก้อนหินขึ้นไปอยู่นะผมว่าปลอดภัยสุดทางด้านเดดี้แอมมาช่วยเพื่อนก่อนตรงนี้ ชุบก่อน อืมมันน่าเครื่องระเบิดมาก ตรงมุมนี้มันน่าเครื่องระเบิดมาก มันน่าเครื่องระเบิดมาก แต่ระเบิดนี่ใช้กันไปหมดแล้วไง มันใช้กันไปหมดแล้วไงแล้วโดนรถเหยียบไปเรียบร้อยนะนะดีปีกเลส เวลูก้ายี่สิบสองขายไปอยู่บนรถนะโดนแน่นอนแล้วโรนินจะเป็นคน จะเป็นเหยื่อคนต่อไปหรือเปล่า โอ้โห ตรงนี้ มีคนน็อกอยู่หนึ่งแล้วตรงนี้มีเสียงคนกระดูกแตก <laughs> เนื่องจากว่ารถเหยียบขา แล้วระเบิดไฟเข้าไปที่กระต๊อบนี้ซึ่งมีทางด้านของตียี่สิบสี่อยู่ อ้าวแล้วตรงนี้สแตมสแตมเลยออกนอกวงแล้วจะโดนรถเหยียบไหมแล้วกูพยายามมุดเข้าไปที่ใต้ถุนใต้ถุนบ้านใต้ถุนบ้านแล้วจะออกไปยังไงเลยทีนี้แล้วเข้าไปไม่ได้แล้วมันสุดแล้วสแตมสแตมปั๊มยาสู้สแตมบอกไม่สู้แล้วไม่เข้าไปแล้วตรงนั้นมันอันตรายแน่ๆปล่อยให้มันสู้กันไปปล่อยให้มันสู้กันไป แล้วเรียบร้อยสแตมน่าจะโดนวงกินหัวไปแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยตายกันรัวๆตอนนี้ตีสิบสามอยู่กันครบตีแล้วตีสิบสาม ฟอกฟอกเจ้ารถขึ้นเหยียบไปขึ้นถึงบนบ้านเลยหรือไงแล้วตรงในบ้านนี้เหมือนจะมีประเด็นต้องออกมาสะดุ้งตกใจมีคนในบ้าน แล้วอ้าว <laughs> วิ่งไปวิ่งมาโดนรถจะเหยียบทั้งนั้นอ้าวแล้วตอนนี้ เหลือสองหนึ่งสองหนึ่งโลนินเจอกับสีเข็ดสีเข็ดคนเดียวแล้วเสียงดังก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กระเบิดแน่นอนไม่ใช่ไม่ใช่มันแค่แฟลชแค่แฟลชตรงนี้ต้องวัดมวยกันแล้วต้องวัดมวยกันแล้วระเบิดก็ไม่มีงานมวยแล้ววงก็บีบมาเรื่อยๆแล้วแล้วขึ้นไปเนียนไปรถเอายังไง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 
ต่อยมันต่อยมัน เพื่อนต่อยมัน
ปักหนึ่งทีโอ้โหเอาแล้วไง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 วันนี้ก็พยายามที่จะขี่รถเหยียบแล้วพยายามปีนพยายามปีนแต่ได้ของโรนินโรนินบอกต้องเอาวะต้องเอาวะต้องเอาวะเย็บเท่านั้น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 โอ้โหเลยจะขึ้นไปขึ้นบนไปเครื่องแฟดเครื่องแฟดไม่รู้แล้วแฟดหรือว่าเราระเบิดนี่มันระเบิดแล้วเอาตายหาแล้วกูแล้วทำไงดีวะ ทู เอ็น ทู เอ็น บอกเอออุ้ย อุ้ยแล้วเอายังไงเอายังไงปั๊มยาแล้วยังไงยังไงมันอยู่ในบ้านปั๊มอยู่ปั๊มยาสู้แล้วปั๊มยาสู้แล้วปั๊มยาแล้วต้องยาปั๊มยาแล้วเข้าไปในบ้านแล้วนะแล้วเรียบร้อยนะมันมันโอ้โหมันไม่ไหว วงมันแรงเกินนะ
โอ้แชมป์โว้ย
อืมแชมป์เป็นทางด้านของดมตดนะพะโลโลนิน ซี ทู เอ็น นะ
นี่คือทั้งหมดของคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็คอมเมนต์มาที่ ตาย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 คลิป
ใต้คลิปวิดีโอโยโย
เออ ตาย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 คลิปคอมเมนต์มาเลยอยากอ่านคอมเมนต์และขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปวิดีโอนะครับขอบคุณครับ